ตรงนี้
อืม
แล้วรถล้ม
อืม
ฝั่งนี้เป็นโรงพยาบาลอ่ะเขียนไว้อีได้บ่ลืม
อืม อืม
โรงพยาบาล ตรงหน้าเป็นอนามัย
อืม
นี่อนามัย ฝั่งนี้เป็นโรงพัก
อืม
ถ้ารถล้มจะจะไปไหน
เนี่ยรถเนี่ยแม่ขี่มาตึ๊ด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 รถล้มเนี่ยแม่อีเลิกไปไหนรถล้มตรงนี้เลยแม่ไปไหนโรงพยาบาลอนามัยโรงพัก
ไปใช้ก็ได้เรียนของกู
บอแม่ขี่รถมา
โอ้
ขี่รถมาเนี่ย
ทิ้งหนีเลยเนี่ย
เบิ้งเบิ้งดีๆแล้วมาตัดหน้าตรงเนี้ยเราแม่รถล้มไม่ไปไหนโรงพยาบาลอนามัยโรงพัก
อืมกูฝากนะจะฝากมันไปเป็นทิ้ง
ไปโรงพยาบาล
บอเมนแม่ขี่รถมา มาตัดหน้าตรงนี้แม่ไปไหน โรงพยาบาล
ก็ไปล้างสิ
โรงพยาบาล
จะไปไปโรงพักโรงพักก็ไปล้างสิ
ก็ไปล้าง มันสกปรกไปล้าง
ก็ไปล้างสิล้างแขนน่ะจะไปทำไมโรงงานโรงพักกันน่ะมันเปื้อนหมดเลย
ไปล้าง